งานเร่งเครียดจ้องหน้าจอไม่พัก เท่ากับเสี่ยงตาพังค่ะ เคยไหมทำงานจนลืมพักสายตา จ้องหน้าจอคอม หน้าจอมือถือแสบตาเคืองตาตามัวไปหมด ใครที่กำลังเป็นอยู่นะคะ อย่าคิดว่าเรื่องเล็กค่ะ ลองใช้ตัวช่วยที่ตอบโจทย์วัยทำงานลูทีนเพกพัทห่อนี้เลยนะคะ เป็นสารสกัดจากลูทีนและก็ซีแซนทีนค่ะ ที่มีสารสกัดทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดค่ะ รวมไปถึงสารสกัดจากเบอร์รี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผง blackcurrant นะคะ สารสกัดจาก acerola cherry นะคะ สารสกัดจาก maqui berry ค่ะ ผงแครอทนะคะ สารสกัดจาก Haematococcus นะคะ แล้วก็สารสกัดจากบลูเบอร์รี่ สารสกัดจากบิลเบอรี่ แล้วก็สารสกัดจากองุ่นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในสารสกัดจากดาวเรืองค่ะ มีสารสกัดที่เรียกว่าลูทีนซีแซนทีนนะคะ ที่เป็นสารสกัดที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ค่ะ วันนี้นะคะ ผสมด้วยวิตามินซีแล้วก็สารสกัดจากขมิ้นเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดที่เรียกได้ว่าเกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากต่างประเทศ วันนี้ค่ะ ใครที่กำลังมีปัญหาทางด้านสายตาอยู่นะคะ แนะนำเลยว่าทานเพียงวันละหนึ่งซองนะคะ ช่วยในเรื่องของการดูแลสายตา ใครที่กำลังมีอาการปวดตาตาล้าตาพร่ามัวจากการใช้สายตาที่หนักเกินไป แนะนำทานง่ายๆค่ะหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ ก่อนอาหารค่ะ วันนี้ค่ะโปรโมชั่นสุดคุ้มให้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะหนึ่งห่อนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบซอง ราคาเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทส่งฟรีค่ะ ทดลองวันนี้นะคะ เปิดตัววันแรกค่ะ กดตะกร้าเหลืองใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ